ของกัปตันเอ็มครับดูซิว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่
ออกดีนะเมื่อกี้ตอนแรกออกดีนะ
ในเมื่อทีมงานนินจาเรือจิ๋วนั่งคอมบัญชีใช้สโลแกนของท่านสจออดในนามพันแสง
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยดูตาตาสบายการพายพันแสงไม่ไว้ใจนะพัชยาจะพายอย่างนี้อันตรายเลยเว้ยในเมื่อณภัทรชญาก็พยายามพายนำหน้าไปก่อนร่องน้ำทุกคนร่องน้ำแดงร่องไหนขาวกดพายเบียดพายเบียดเป็นแรกแรกเข้ามาณภัทรชญาบอกว่าเฮ้ยหนีไปไหนกอดคอพันแสงด้วยพันแสงจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ว่าแล้วพันแสงแล้วพายเรือหนีหน้าออกมาก่อนประมาณ 2-3 โขนเรือเอาด้วยมันก็พัทยาก็พัทยาก็ไม่ยอมไม่ยอมยกย่อไม่ท้อไม่แท้ไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้พยายามไล่ขี่แต่จะทันหรือไม่ทัน
ระยะสุดท้ายคงไม่มีอะไรครับสำหรับพันแสงกดได้ขนาดนี้ก็คงจะตามไม่ทันปล่อยให้พันแสงหนีณภัทรชยาไหลเข้า เส้นชัย